โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเรามีอะไรมาให้ชิมอีกแล้วนะฮะ มีอะไรมาให้ชิมอีกแล้วทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้ผมได้อะไรมา นี่นะครับ ให้ทายว่าเป็นลูกอะไรนะฮะ ให้ทาย ไม่ถูกนะฮะ <laughs> ลูกนี้นะก็คือลูกเลม่อนนะครับ เลม่อนชื่อเขาจะมีสายพันธุ์ชื่อว่าอิทรอกซิตอนนะครับ อิทรอกซิตอนเคยได้ยินไหมฮะ เขาจะเป็นเลม่อนใหญ่นะครับ เลม่อนยักษ์แล้วก็เป็นเลม่อนที่เป็นจะเรียกว่าเลม่อนหวานหรือว่าเลม่อนกินเปลือกเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาผ่าแล้วก็มาชิมไปด้วยกันนะครับ ทุกคนเรามาดูนะว่าเขารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องแกะออกจากแผ่นบับเบิ้ลก่อนนะครับ นี่นะฮะเพื่อชมว่าเขาเป็นลูกยังไงนะครับ เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ผมจะแกะให้เห็นเลยนะครับ ที่สวนเราจะยังไม่มีนะครับ ตอนนี้เราสั่งซื้อจากที่อื่นมานะฮะนี่นะครับทุกคนใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ประมาณเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ เนี่ยประมาณเท่าฝ่ามือ ลูกหนึ่งนะก็จะหนักอยู่ประมาณแบบเกือบกิโลนะครับ จากเท่าที่สัมผัสนะฮะเนี่ยนะฮะแล้วทีนี้ผิวเขาเนี่ยจะประมาณเหมือนเลม่อนธรรมดานะ แต่กลิ่นของเขาเนี่ยละมุนมากเลยทุกคน เพราะว่าเขาเป็นเลม่อนกินเปลือกเนาะเขาเป็นเลม่อนกินเปลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบกลิ่นละมุนมากนะฮะเนี่ยนะได้มา3ลูกนะครับ ได้มา3ลูก เดี๋ยวจะมาผ่าให้ชิมเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาผ่าให้ชิมเลยนะเขาจะเป็นเลม่อนกินเปลือกหรือว่าเลม่อนหวานนะครับ สามารถเอาเปลือกมันไปทำพวกอาหารได้นะครับ พวกเบเกอรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยนะครับผ่าเลยนะฮะโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยทุกคนกลิ่นของเปลือกเลม่อนนะครับกลิ่นหอมมาแบบกลิ่นโชยมาเลยนะครับ นี่ทุกคนเปลือกเขาจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเปลือกจะประมาณนี้เลยโอ้โหแบบหอมอะนะครับ หอมอะแต่ผมเนื้อมันเนี่ยนะฮะคือผมมันยังรู้สึกเฉยๆนะครับ แต่เปลือกมันเนี่ยผมจะรู้สึกว้าวมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมเปลือกมันนะครับ ว่าเปลือกมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะรสชาติเป็นยังไงนะทุกคน โอ้โหลูกเท่ากับลูกมะละกอเลยนะ เท่ากับลูกมะละกอเลยนะฮะทุกคน เนี่ย ชิมเห็นๆเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็วางแบบจะได้เห็นแบบ ถึงความอลังของเขานะฮะ นี่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะฮะแล้วผมก็จะมาชิมแบบ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันออกก่อน เอาเม็ดมันออกก่อนนะครับ ผมเคยไปที่สวนเขาแล้วนะครับสวนเขาแบบ อยู่ที่เชิงดอยอินทนนท์นะครับ แบบน่าเดินมากเลยนะครับสวนเขานะฮะ เนี่ยนะครับเปลือกของอิทรอกซิตรอนนะฮะเอาเม็ดออกแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะปอกเปลือกออกนะฮะ ที่ปอกเปลือกมันออกเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ที่เปลือกเขาอะนะฮะต้องเอาออกนิดนึงนะครับ ต้องเอาออกนิดนึง เนี่ยฮะ นี่คือผมปอกเปลือกออกแล้วนะครับผมปอกเปลือกออกแล้วเดี๋ยวจะมาชิมนะครับ ทุกคน เหมือนมะละกอเลยอ่ะ จริง เหมือนมะละกอ แล้วทีนี้ตัวเนี้ยเนื้อมันเนี่ย ไม่เปรี้ยวเลยนะทุกคน เนี่ย เฉย เขาเรียกว่าเลม่อนหวานนะ ไม่เปรี้ยวเลย เฉยๆมาก นะฮะ เฉยๆมาก ไม่เปรี้ยวเลยแต่ เนื้อของเขาเนี่ยจะเหมือนมะละกอเลยนะ เหมือนมะละกอเลยทุกคน เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยของมันเนี่ยออกหมดแล้วนะผมเขาปอกเปลือกเขาบอกให้ปอกเปลือกก่อนกินนะ นะความหอมระเหยของมันจะมาอยู่ตรงนี้ ตรงเปลือกชั้นนอกมันนะฮะ ตรงเปลือกชั้นนอกของมันแต่ พอเนื้อของมันจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือ เหมือนมะละกอเลย ส่วนเนื้อของเขาอะ แบบ ไม่ถึงกับหวานมากนะฮะไม่ถึงกับหวานมากและที่สำคัญไม่มีรสเปรี้ยวเลยครับ เนื้อของเขานะไม่มีรสเปรี้ยวเลย เนาะต้องบอกว่าเป็นเลม่อนหวาน นะส้มโอยังเปรี้ยวกว่านะฮะ นี่นะ ทำไมเขาเรียกเลม่อนเนาะ เป็นแบบ กินเปลือกอะ แต่มีเม็ดนะฮะมีเม็ด หรือว่าสายพันธุ์นี้อาจจะมีเม็ดหรือเปล่านะฮะอิทอกซิตอนสายพันธุ์นี้นะฮะ แต่อาจจะมีอีกพันธุ์หนึ่งอาจจะไม่มีเม็ดก็ได้นะครับทุกคน มะละกอ เอาไปตำ เอาไปตำได้ไหมอ่ะ เอาไปตำได้ไหม แล้วมันก็จะมี ความ เป็นน้ำๆอยู่ตรงนี้ แต่บอกเลยว่าไม่เปรี้ยวนะบอกเลยว่าไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลย นี่นะฮะอิทอกซิตอนนะฮะ ใครสนใจนะอยากได้ไปปลูกนะสรรหาเลยนะครับหรือว่าเอาไปปลูกประดับบ้านนะ ลูกของเขาเนี่ยจะสวย นะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยจะสวยนะฮะเนี่ยเอาไปปลูกไว้แบบเฮ้ยมันลูกเหลืองๆเวลามีใครผ่านไปผ่านมาที่บ้านเขาก็จะได้เห็นว่าอุ้ย นี่มันลูกอะไรทำไมสวยจัง นะฮะกลิ่นอะไรทำไมมันหอมโชยมาจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกคน แนะนำเลยนะให้หาไปปลูกไว้เลยนะครับอิทอกซิตอนนะชื่อของเขาคืออิทอกซิตอนนะครับ โอเคเลยทุกคน นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะฮะแล้วก็ร่วมดูคลิปใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปชิมต่อก่อนเนี่ยเหลืออีกชิ้นหนึ่งไปชิมต่อก่อนโอเคครับบ๊ายบายครับ